แล้ววันนี้ก็จะมีของเยอะนะคะ ในรถมาฝากยูทูบเบอร์ทาน
ครับ
จริงเปล่าแม่
ขอบคุณครับ
ค่ะเป็นข้าวต้มเวียดนามไม่เคยกินมาก่อน
สวย
แล้วก็มีข้าวต้มหมูนะคะข้าวต้มเวียดนามนะคะข้าวต้มเวียดนามวันนี้จะไหว้ปู่ก่อนนะคะไหว้ปู่ก่อนแล้วก็
ได้ครับได้ครับ
ยูทูบเบอร์ก็ไหว้ไปทานได้นะคะ
ครับ
ช่วงนี้เราต้องปิดแมสเนาะ
ครับ
ครับผม
ค่ะ อันนี้เป็นข้าวต้ม
แม่ปิดหน้าปิดตามายูทูบเบอร์ก็จำไม่ได้
โอ้
จำไม่ได้ใช่ไหมคะ
ถ้าผมไม่ได้ยินเสียงผมก็จำไม่ได้
อืม
โอเค
เหมือนกัน
อันนี้เป็นข้าวต้มเวียดนามนะคะ
อ๋อ
ข้าวต้มเวียดนามไส้หมูนะคะ
ผมนึกว่าวัยรุ่นที่ไหนมาเนาะแต่ง
ใช่ไหมคะ ข้าวต้มเวียดนาม
ใส่กางเกง
ไส้หมูนะคะไส้หมู
อืม
ค่ะ อันนี้จะเอาไหว้ปู่ก่อนนะคะ
ครับ
เพราะว่าพอไหว้ปู่แล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกท่านก็ไหว้ไปทานได้
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไหว้ปุ๊บผมก็จะลาปั๊บเลยนะครับ
อืม
มีเยอะอยู่ค่ะในรถมีเยอะมีเยอะนะคะ
เรามีเยอะนะครับครับเป็นแม่ตามสบายครับผม
นะคะเอาไหว้
สวยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นเป็นเป็นดอกเป็นเขาเรียกว่าดอกอินทวานะคะปลูกเองหอมมาก
อ๋อ อินทวา
ดอกสวยค่ะ
ดอกนี้จะหอมมากเลยนะคะ
หอมค่ะหอม ตั้งใจมาฝากปู่เลยค่ะ
ดอกอินทวา
อินทวาปลูกเองนะคะ
กลิ่นหอม
ดอกย้ายใหญ่
อืม
เห็นมันบานขาวก็โอ้ยนึกถึง
ไปเช็ค
นึกถึงปู่
ไฟแช็ก
ผมนึกว่าวัยรุ่นที่ไหนจะดอกแต่ง
แม่
นะคะ
นี่ครับไปเช็คครับ
ตัวแปลกประหลาด
เดี๋ยววันนี้น่ะ วันนี้น่ะ
ทั้งแว่น
วันนี้มี
ทั้งแว่นทั้งทรงผมก็เลยงงๆ
วันนี้มีเสื้อ มาฝากยูทูบเบอร์อยู่ห้าท่านนะคะใครดันให้
เย่
จับฉลากเอาบอก
ป้าสวยขึ้นได้ห้าร้อยป้าสวยใช้เสื้อคนละตัว
<laughs>
ต้องมีสินบนใช่ไหมคะ
เก้าครับผม มัดไว้อยู่ไม่ใช่เหรอครับ มัดไว้อยู่
ถ้าก้าวอยู่คงจะคับเลย ลงบนไล
คุณพลกับป้าแตนตื่นหรือยังคะ
ฝนตก
เอามัดไว้แค่สาม เอาเอามา
สามนะคะสามใช่ไหมคะ
สามก็เอาสามมัดก็เป็นเก้า
เอาสามมัดลูก สามมัดสามสามเก้า เก้าขึ้นเก้าลง
ก้าวหน้าสิครับ
เก้าหน้ามีแต่เก้าไม่ต้องนี่ลูกเนี่ยมาต่อเลย นี่ค่ะมี
โอ้ลุงพลอยากขี่รถคันนั้นนะครับผมเห็นแต่พูดอยู่
หือ
รถมอเตอร์ไซค์ที่มาวันนั้นลุง
รถ เออรถมอเตอร์ไซค์